เช้านี้ก็พามาดูพ่อยายทวดนะครับ รับจ้างฉีดยา ฉีด อันนี้เนาะพ่น อันนี้ยานะครับ วิถีชีวิตเกษตรกร นะครับ โอ้แถวนี้แสดงว่าหญ้าเยอะ นะครับต้องพ่นหนาๆ งานนี้ก็1 ไร่นะครับ นาติดบ้านก็จะเป็นงี้แหละครับ น้ำจากหมู่บ้านไหลลงมามันก็จะ นำพวก ไอ้ดอกยงดอกหญ้าลงมาด้วย แต่ก็สวยนะครับสวยสวย วิถีชีวิตเกษตรกร เมื่อคืนก็ฝนตกนะครับผม ตกมาแบบ ปล่อยๆไม่ถึงกับหนักมากนะครับ แต่ช่วงนี้คนก็เริ่มหว่านปุ๋ยใส่ปุ๋ยพ่นยาเนาะพ่นฮอร์โมนพ่นอะไรไปเรื่อยนะครับ หมดถังแล้วครับหมดถังแล้วเสียงเครื่องรวน นะครับ สำหรับไอ้ ท่านประยงวงศรีก็ปั้นคันแทอีกแล้วครับ นู่นไกลๆนู่น นะครับ พนักงาน มัคคทายกเราปั้นคันแทอยู่ไกลๆนู่นนะครับผม ก็แสดงว่ากระแทแตกอีกแล้วเพราะน้ำจากหมู่บ้านไหลลงมาเนาะ น้ำจากหมู่บ้านไหลลงแล้วทีนี้ก็ มันทำให้ น้ำมันแรงนะครับผม ทุกวันนี้ในหมู่บ้านก็เปรียบเสมือนคลองนะครับผม ก็ ไม่มีที่ระบายน้ำเนาะ ไม่มีท่อระบายน้ำมันก็จะไหล ลงมา ตึมๆเลยนะครับผม กลายเป็นไอเนี่ย คลองประจำหมู่บ้านนะครับถนนก็เหมือนคลองเพราะเทคอนกรีตอย่างดีลาดยางอย่างดีนะ ครับท่านประยงก็ปั้นคันแทตามเคยนะครับ ปีนี้แตกแล้ว5 ครั้งนะครับคันแทนา สุดยอดเลยนะครับ เห็นต้นใหญ่ๆนั่นคือต้นกระโดนนะครับกระโดนน้ำ นะครับต้นกระโดนน้ำ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็เตรียมล้างถัง นะครับ ล้างถังเนาะ ดูหญ้าดิ อันนี้ใครมาเอาหญ้านี่ หญ้านี้ใครมาเอาเกียรติป่ะ หญ้านี่ใครมาตัดนี่ อ๋อแต่แจ้มาตัด หญ้าสวยนะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ใช้น้ำจากในบ้าน นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม
อย่าบ้าย ว่าจะให้บ้านก็ลืมทุกคนท่าน
ได้อะไรครับของฝาก
นี่เอ็มสู
ได้อะไรของฝากเอามาดิ
อ้าว ไปให้
มันคืออะไรครับ มันคืออะไร
ดอกเนี่ย สีใหญ่
อ๋อ โอเคครับ